อ่าสวัสดีครับเพื่อนๆ คลิปนี้พามาล่า Super Zombie ที่ Airport นะครับ ก็พอดีไปเจอมานะครับ เพิ่งเห็นว่ามันมีสองตัว นะ ก็น่าจะเป็นเพราะ patch ใหม่ทำให้มันเกิดพร้อมกันทีเดียวสองตัวนะครับ ก็คือตัวที่อยู่ด้านในนะด้านในตัวเนี้ย ตัวหนึ่งนะครับ เดี๋ยวมันแอบอยู่สองวันอันนี้ไงตัวหนึ่ง นะครับ แล้วก็จะมีอยู่ด้านนอกเป็นตัวเดิมที่เกิดก็คือด้านนอกตรงตรงบริเวณรถนะครับแล้วก็มีสองตัวนะเดี๋ยวจะล่าสองตัวเลยนะครับ ก็เดี๋ยวรอเพื่อนมาแป๊บหนึ่งนะฮะ ต้องอยู่ กล่องอ่ะ แล้วค่อยยิงเพื่อล่อมันมา
มันไม่ตามเลยนะ
ไอ้ Super Zombie ไม่ตามหรอก
ยืนบนนี้มันสูงไปดิยิงไม่โดนนะ
นี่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 ให้แม่งมา
ยืนตรงกล่อง
ล่อมันเดี๋ยเออยืนยืนตรงกล่องแล้วล่อมันมา ยิงปืนมันก็น่ามา
ตอนกระดาษเนี่ยยืนได้
สน
ไปอยู่ตรงตะแกรงก่อนก็ได้ แล้วมันหนีทันหนีทันเหยียบตรงตะแกรงแล้วยิงอ่ะ เดี๋ยวจานยิงให้ไหมล่ะ ไม่โดนไม่โดนไม่โดน แม่งวิ่งแล้ว เออมาแล้ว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  มีสองแม็กนะ ช่วยได้แค่สองแม็กนะ ไอ้เฮียแม่งอยู่ตรงนั้นอีก
ไปพี่แชมป์ลงไป
ลงกดวิ่งก็ได้มั้ง ตรงเนี้ยมันน่าจะมันน่าจะเห็น เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันไปแล้ว เฮ้ยเฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว เฮ้ยขึ้นขึ้นขึ้น
สูง
เออนั่นแหละยิงเลยได้ได้ได้ ยังไงโดนโดไปเลยโดนโดไปเลยสองดอก เอาเลยเอาเลยเอาเลย
สูงไปอาจารย์
อ้าวลงไปขั้นหนึ่งโดนปะล่ะ
โดนโดนโดน
อ้าว
สูงมันจะสูงมันจะสาดไม่มันไม่โดนทุกเม็ด
เอาไงล่ะงั้นอ่ะ เอ้ยยิงอ่ะ โดนโดน
พี่แชมป์ยืนข้างใน
โอเคหมดแล้วช่วยได้แค่นี้
อย่าไปยืนข้างในพี่แชมป์ เหี้ยตาย ตาย
มันอยู่ไหน
อยู่ข้างหน้าเนี่ย
ไหนหลบตรงไหนจ้าเดี๋ยวผมลากเองไปรอตรงนั้นเลย
เนี่ยหลบ
เฮ้ยตรงนี้ได้
เออน่าไอแชมป์อยู่ตรงนั้นไปเดี๋ยวแป๊บนึง ไม่รู้มันอยู่ไกล
มันมา
มันมาแล้วเร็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 ววิ่งสู้ฟัดไอ้สัส
หรือเปล่า ใช่เหรอตรงนี้หลบได้เหรอ
ตรงนี้หลบได้ตรงนี้หลบได้
เดี๋ยวเดี๋ยวลองนะ
อ้าวแล้วบอกมันมาแล้ว
ผมได้ยินเสียงมันเดิน นึกว่ามันมา
ตกใจเหมือนกัน
อย่าเบียดกันนะเว้ยเบียดกันตายห่าหมดนะ
ฟังกระสอบทรายนั้นเลยอาจารย์อ่ะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนทางนี้ทางนี้ก็หลบได้
อาจารย์คิวมันยิงแล้วอาจารย์
โชคดีเว้ย
มาแล้วอาจารย์มาแล้ว
โชคดีเว้ย
โชคดีโชคดีคิวบ๊ายบายโอ้ยหลังหลังหลังมาแล้วมาแล้วคิวนี่มานี่มานี่ เฮ้ยโดดโดดสามชั้นสามชั้น
สัตว์
อ่าโชคดี
โยนลงไปขั้นเอ้ยไม่ใช่พี่แชมป์ลงไปขั้นเลย
ลงไปได้ลงโดนลงแล้วโดน
ลงแล้วโดนเลย
เดี๋ยวมันหนี
คิดว่ากูกลัวมึงไหม
เอายังเอายัง มีแค่แม็กเดียวนะเว้ย เออนั่นไงนั่นไงนั่นไง โอเคช่วยได้แค่นี้แหละ
พี่แชมป์ไม่ยิงตาย
หมดแล้ว
จริงดิ
จริง
โอ้กระสุนแม่งกระจายหมดเลยเนี่ย
คิวคิวมึงคิวคิวต้องเก็บปืนยิงก่อนอ่ะ
เร็ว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 เดี๋ยวมันรี
เฮ้ยได้เว้ยเฮ้ย
สกาไหน
เก็บเลย